พบกับช่อง Montee Tipan วันนี้เราจะมารีวิว Iconic Moment กันนะฮะ คนแรกเลย ปีแรดแซมต้นอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด ตันอยู่ที่ เก้าสิบสาม โอ้ boost ละ เก้าสิบห้า แล้วมาดูค่าพลังโหดีนะฮะ เกมรุก เก้าสิบหก โอ้โห นี่ครับนะให้ดูเลื่อนช้าๆ ให้ดูละเอียดนะ เลื่อนช้าๆผม อืม ดีครับ น่าจะดีแหละตัวนี้ ไปดูกับคนต่อไปเลยครับ มาพบกับเปอร์ตีนะฮะ โอ้โหแต้มต้นที่ แปดสิบแปด ตันอยู่ที่ เก้าสิบสาม boost และ เก้าสิบห้า โอ้โห โหยิ่งแรงอยู่นะฮะ เก้าสิบห้า เลยนะ Kicking Power นี่นี่นี่ตัวนี้ Kicking Power ครับผม อืม จะให้เลื่อนดูสิโอ้ความแข็งแกร่งก็มีนะ เก้าสิบหก Stamina เก้าสิบหก อืม ให้เลื่อนดูช้าๆอ่า จบกับเปอร์ตีนะครับ ไปคนต่อไปแล้วผม นี่ฮะพบกับแฟรงค์ลุมเบิร์กครับผม ลุมมะลุมเบิร์ก แต้มต้นที่ แปดสิบเก้า ตันที่ เก้าสิบสี่ boost และ เก้าสิบเจ็ด โอ้โห ริมเส้นฝั่งขวา R M F อืม R M F โห speed น่าจะมีนะ โห speed มีนะ speed มีครับผม มีหรือเปล่าโห speed เก้าหก speed ต้น เก้าสาม stamina เก้าหก โหยังเปิดบอลไม่ค่อยเอาเท่าไหร่ แต่ส่งสั้นดีฮะ เก้าหก เลย บางคนโทร เก้าห้า เลี้ยงบอลครองบอล เก้าห้า เก้าสอง balance เก้าสองครับผม เกมรุก เก้าเจ็ด นี่หาช่องดีมากนะถ้าเป็นเกมรุก ไปพบกับคนต่อไปเลยครับ เอาละครับผมมาพบกับลูลิสกี้ฮะ ยังไม่มีหน้าตาผม แต้มต้นที่ เก้าสิบ ตันอยู่ที่ เก้าเจ็ด ตัน โอ้โห boost และ เก้าเจ็ด แล้วผม อืม เกมรุก เก้าสิบ จุดสกอร์ แปดเจ็ด Kicking Power เก้าเอ็ด นี่ยิงแรงเหมือนกันฮะ เก้าเอ็ด ball control เก้าเก้า เลี้ยงบอลครองบอล เก้าห้า เก้าแปด balance เก้าสิบ ส่งสั้น เก้าสิบหก เปิดบอลส่งเบา โหส่งเบาด้วยเหรอเนี่ย เอ้ย ผมพูดผิดครับ อืม เปิดบอลส่งบอลนี่ เก้าหก เลยเหรอ เก้าหก เก้าเอ็ด โอ้โห ฟรีคงฟรีคิกเนี่ยมาหมดแล้วผม เก้าเอ็ด ลูกปั่น เก้าสอง แปดเก้า นะ speed speed ต้น เก้าสิบ อืม stamina แปดหก ไปพบกับคนต่อไปแล้วครับ เอาละครับผม พบกับแบ็ค แบ็คแคมฮะ แบ็คแคมไม่ใช่เบคแฮมนะ แบ็คแคม ตันอยู่ที่ เก้าสาม ตันอยู่ที่ เก้าหก boost แล้ว เก้าแปด โอ้โห อืม โอ้โห โหเกมลุกเก้าแปดเลยนะ เกมลุกเก้าแปดจุดสกอร์เก้าหกอื้อหือ สกอร์เก้าหกครับผม ball control เก้าเก้าเลี้ยงบอลครองบอลเก้าแปดเก้าเก้า balance ตัวเก้าเอ็ด หืมส่งสั้นเก้าแปดส่งยาวเก้าเอ็ดนะว่าเปิดบอลเก้าเอ็ดประมาณนั้นนะ แปดเจ็ดแปดเก้าผมลูกปั่นนะลูกลงลูกโทษนะ speed แปดห้าผม speed แปดห้า ปิดต้นแปดเอ็ดความแข็งแกร่งแปดห้า stamina แปดสี่ โอ้เล่น เอ เอ็ม เอฟ เก้าเก้าเลยนะฮะ อืมอืม ไปดูคนต่อไปนะครับ เอาละผมแล้วพบกับคนสุดท้ายแล้วฮะนั่นก็คือวิเอล่าผม โอ้คนนี้ผมอยากได้สุดแล้ว โหสแตมต้นอยู่ที่เก้าเอ็ดตันที่เก้าหกครับผม บูแล้วเก้าแปดไม่เก้าเก้าอ่ะ อือหือไปสนใจให้พวกข้างบนนะ โอ้โหพลังมงเก้าหก กระโดดเก้าสี่เกมรับเก้าหก ball winning เก้าสาม acceleration อะไรเนี่ยเก้าเก้าเลยนะ ความแข็งแกร่งเก้าเก้า stamina เก้าเก้า โฟแปดเลยนะ ปีดเก้าเอ็ด ปีดต้นแปดแปดนะผม อืม เล่น ซี เอ็ม เอฟ เก้าสิบเล่ เอ เอ็ม เอฟ แปดแปด โหดีครับตอนนี้ แล้วก็จบกันไปแล้วผมกับ Iconic Moment Arsenal นะผม หวังว่าพรุ่งนี้อาจจะได้เปิดกัน สาใจเนาะเอาทองไปเปิดกันนะฮะ ผมว่าแพ็คนี้น่าจะคุ้มสุดแล้วผมว่า เอาผม ที่สำคัญกว่านั้นก็คืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ กดแชร์กด subscribe ผมนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ